สวัสดีครับ นี้ มาให้ชมสินค้าภายในร้านตอนนี้กันครับผม ที่เห็นอยู่นี่ก็จะเป็นประคำข้อมือถ้ำมังกรนะครับ เส้นละ800 บาท ลูกนี้ก็ อันนี้จะเป็นถ้ำมังกร เป็นลูกปัดนะครับ ลูกละ150 บาท เดี๋ยวดูไปเรื่อยครับ อันนี้จะเป็นสร้อยข้อมือนะครับ เม็ดกลางจะเป็น พระธาตุ จะเป็นลูกปัดสวยๆอย่างนี้เลยครับ อันนี้เส้นละ500 บาทครับผม อันนี้ก็เส้นละ500 บาทเหมือนกัน ต่อไปจะไปดู ถ้ำ มะซางนะครับ เป็นประคำข้อมือ นี่ เป็นประคำข้อมือถ้ำมะซางนะครับ อันนี้ เส้นละ 2,000 บาทครับ นี่จะเป็น ถ้ำมะซางนะครับเส้นละ 2,000 สวยๆเลยครับ เม็ดเพียบ อันนี้ก็เป็นถ้ำมะซางเหมือนกันครับ เส้นละ 2,000 บาทเช่นเดียวกัน อันนี้เป็นถ้ำสมานนะครับ เป็นประคำ อันนี้เส้นละ500 บาทครับผม ถ้าสนใจก็ แอดไลน์มาได้ครับ เดี๋ยวผมทิ้ง ID ไลน์ไว้ให้ ไปต่อครับ อันนี้เส้นละ500 บาทนะครับ เป็นสีเทา สวยๆแบบนี้เลยครับ สวัสดีคนดู 25 คนนะครับ ทักทายกันได้นะครับผม อันนี้จะเป็นถ้ำขาว อันนี้ เป็นถ้ำมะซางเหมือนกันแต่เป็นสีใส อันนี้เส้นละ1,000ครับ ไปดูประคำเส้นเล็ก สีธรรมชาติกันบ้างครับ นี้เป็นสีดำ แบบนี้เส้นละ100 บาทครับ นี้เป็นสีขาวแป้ง เส้นละ100 บาทเช่นเดียวกัน อันนี้หมู อูดอูดนะครับ ตัวละ50 บาท อันนี้ เป็นถ้ำมังกรเจ็ดสีนะครับ เส้นละ100 บาทเช่นเดียวกันนะครับ ดูหลายๆอย่างนะครับวันนี้ อันนี้เป็น เม็ดโลหิตธาตุจากเขาสามยอดครับ ขัดเงาแล้วก็ร้อยเป็นประคำข้อมือ เส้นละ100 บาทเช่นเดียวกัน ถัดมา กับสมเด็จวงพระจันทร์นะครับ พร้อมเลี่ยมกรอบ อันนี้องค์ละ 1,500 บาทครับ ข้างหลังสวยๆอย่างนี้เลยครับ ไปไม่ต้องเลี่ยมแล้วก็คือใส่ แขวนห้อยคอได้เลยครับ แล้วก็เป็น องค์เล็ก องค์เล็กนี้องค์ละ 1,000 บาทครับ แล้วก็ อันนี้เป็น เม็ดพระธาตุผ่าซีกแล้วก็แกะเป็นสมเด็จนะครับ อันนี้เม็ดละ 1,500 บาทเหมือนกัน แล้วก็ อันนี้พระปิดตาสีขาว องค์ละ500 บาทพร้อมเลี่ยมครับ พระปิด ตาถ้ำมังกรนะครับ องค์ละ500 บาทเช่นเดียวกัน อันนี้เป็นกงจักรนะครับ อันนี้อันละ300 บาท ต่อไป เป็น เจ้าแม่กวนอิม เป็นองค์พระจันทร์นะครับ อันนี้องค์ละ 1,500 บาท ด้านหลังสวยๆอย่างนี้เลยครับ แมลงเกาะนิดนึงครับเพราะว่าทาน้ำมันไว้ อันนี้ก็ 1,500 บาทเช่นเดียวกัน ถ้าจะให้เลี่ยมก็เลี่ยมให้ได้ครับ อันนี้เป็นพระสังกระจายนะครับ องค์ละ800 บาทครับ อันนี้เป็น สร้อยประคำนะครับขนาด 10 มิลนะครับ เส้นละ 1,500 บาท พร้อมจี้ครับ จี้จะเป็นรูปมังกรนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปมังกรสีขาว นะครับ เป็นงานฝีมือ เส้นละ 1,500 บาทเช่นเดียวกัน แล้วก็เป็น จี้พระยุไลนะครับ หรือเป็น ที่ เจ้าแม่กวนอิมทาง ไต้หวันนะครับ อันนี้องค์ละ 1,000 บาท แล้วก็มีพระสังกัจจายนะครับ อันนี้องค์ละ 1,000 บาทเหมือนกัน สนใจแบบไหนก็ สอบถามทักได้นะครับ